โตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ พุทธรัตนะ
พุทธรัตนะ
ธรรมรัตนะ
ธรรมรัตนะ
สังฆรัตนะ
สังฆรัตนะ
ข้าพระพุทธเจ้ารวมใจ
ข้าพุทธเจ้ารวมใจ
เทคานหอฉัน
เทคานหอฉัน
น้อมถวายเป็นพุทธบูชา
น้อมถวายเป็นพุทธบูชา
แด่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า
แด่องค์พระสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า
ในอดีตกาลที่ล่วงลับไปแล้ว
ในอดีตกาลที่ล่วงลับไปแล้ว
จะนับจะประมาณมิได้
จะนับจะประมาณมิได้
พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์
พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์
ในอดีตกาลที่ล่วงลับไปแล้ว
ในอดีตกาลที่ล่วงลับไปแล้ว
จะนับจะประมาณมิได้
จะนับจะประมาณมิได้
พุทธรัตนะ
พุทธรัตนะ
ธรรมรัตนะ
ธรรมรัตนะ
สังฆรัตนะ
สังฆรัตนะ
ข้าพระพุทธเจ้ารวมใจ
ข้าพุทธเจ้ารวมใจ
เทคานหอฉัน
เทคานหอฉัน
น้อมถวายเป็นพุทธบูชา
น้อมถวายเป็นพุทธบูชา
แด่สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า
แด่สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า
ในปัจจุบันนี้
ในปัจจุบันนี้
พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์
พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์
ในปัจจุบันนี้
ในปัจจุบันนี้
พุทธรัตนะ
พุทธรัตนะ
ธรรมรัตนะ
ธรรมรัตนะ
สังฆรัตนะ
สังฆรัตนะ
ข้าพระพุทธเจ้ารวมใจ
ข้าพุทธเจ้ารวมใจ
เทคานหอฉัน
เทคานหอฉัน
น้อมถวายเป็นพุทธบูชา
น้อมถวายเป็นพุทธบูชา
แด่สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า
แด่สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า
ในอนาคตการภายภาคเบื้องหน้า
ในอนาคตการภายภาคเบื้องหน้า
พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์
พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์
ในอนาคตการภายภาคเบื้องหน้า
ในอนาคตการภายภาคเบื้องหน้า
บุญใด
บุญใด
ที่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ที่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ได้เทคานหอฉัน
ได้เทคานหอฉัน
น้อมถวายเป็นพุทธบูชา
น้อมถวายเป็นพุทธบูชา
ในครั้งนี้
ในครั้งนี้
ขอให้ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอให้ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ได้ประโยชน์
ได้ประโยชน์
ได้ความสุข
ได้ความสุข
ได้สำเร็จมรรคและผล
ได้สำเร็จมรรคและผล
ในการปัจจุบันนี้เทอญ
ในการปัจจุบันนี้เทอญ
นิพพานะปัจจโยโหตุ
นิพพานะปัจจโย
พุทธเจ้ารวมใจ
ข้าพุทธเจ้ารวมใจ
เทคานหอฉัน
เทคานหอฉัน
น้อมถวายเป็นพุทธบูชา
ถวายเป็นพุทธบูชา
แสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ในอนาคตการภายภาคเบื้องหน้า น้อมถวายเป็นพุทธบูชา ในครั้งนี้ ขอให้ข้าพเจ้าทั้งหลาย
บุญของใครของใครใครก็อยากเอา บุญของเราของเราไม่ต้องเกรงใจ ตอนนี้กระแสบุญกำลังหลั่งไหลจะเป็นของใครจะได้ดูกันจะเป็นของใครจะได้ดูกันจะเป็นของใครจะได้ดูกัน บุญของใครของใครใครก็อยากเอา บุญของเราของเราไม่ต้องเกรงใจ ตอนนี้กระแสบุญกำลังหลั่งไหลจะเป็นของใครจะได้ดูกันจะเป็นของใครจะได้ดูกันจะเป็นของใครจะได้ดูกัน บุญของใครของใครใครก็อยากเอา บุญของเราของเราไม่ต้องเกรงใจ ตอนนี้กระแสบุญกำลังหลั่งไหลจะเป็นของใครจะได้ดูกันจะเป็นของใครจะได้ดูกันจะเป็นของใครจะได้ดูกัน บุญของใครของใครใครก็อยากเอา บุญของเราของเราไม่ต้องเกรงใจ ตอนนี้กระแส บุญกำลังหลั่งไหลจะเป็นของใครจะได้ดูกันจะเป็นของใครจะได้ดูกันจะเป็นของใครจะได้ดูกัน
ก็ คิดว่า ปีนี้เราจะได้ ร่วมกันสร้างหอฉันนะโอ้ตอนไปโปรยดาวรวยเมื่อกี้ปลื้มมากเลยนะ ปลื้มพี่เล็กบอกว่าโปรยดอกไม้ ท่ามกลางแสงจันทร์นะที่สว่างไสว
สาธุ
<laughs> ไม่ร้อนเลยนะไม่ร้อนเลยมีแต่ความปลื้ม แล้วก็ วันนี้ เจ๊ยังเพชรประสิทธิ์อยู่ไหนเนี่ยอยู่ข้างหลังเนาะ โอ้อยู่นั่นนะ เจ้าของปูนนะเจ้าของรถปูน
สาธ
ถอยมาใหม่เลยนะ
ุ
ถอยมาใหม่เลย ออกมาจาก โรงงาน รถเลยนะ รถโม่เนี่ย ถอยมาใหม่เลย แล้วก็มางานนี้เป็นครั้งแรก รถยังไม่เคยเปื้อนปูนเลย
สาธ
นะ นี่งานุแรกเลยนะ บอกว่าเอารถมาเจิมนะนี่แหละ การเจิมรถ ที่ถูกวิธีนะ คณะสงฆ์ชยันโต นะให้ความเป็น สิริมงคล นะวันนี้ก็มีเจ้าภาพ หลายๆท่านนะตั้งใจ ทำทาน อันประณีตนะ การ สร้างหอฉันเนี่ย เป็นความปรารถนา ตั้งแต่ยุค หลวงปู่แล้ว นะ ท่านอยาก ให้พระเณรได้ ฉันข้าวได้เพียงพอได้อิ่ม ท่านก็เลยตั้งหอฉัน ตั้งโรงทาน ตั้งแต่ที่ท่านเคยไปบิณฑบาตแล้ว มันไม่ได้อาหาร ท่านก็อดข้าวไป2 วัน 3 วัน จนกระทั่งท่านบิณฑบาตได้กล้วยมานะ ท่านก็ยังแบ่งนะ เห็น สุนัขแม่ลูกอ่อนมาท่านก็ ยังแบ่งให้มันกินบอกว่าข้าก็หิว เองก็หิวนะ เอาคนละครึ่งแล้วกัน จากนั้นท่านก็ตั้งมโนปณิธานนะ เหมือนกับพระโพธิสัตว์เลยนะ พระโพธิสัตว์ตั้งมโนปณิธานตอนไหน ตอนแบกมารดาอยู่กลางทะเลเนี่ย ตอนที่ลำบาก ใช้วิกฤตให้เป็นโอกาส ในการสร้างบุญ นะ แบกมารดาอยู่กลางทะเลบอกชีวิตการเวียนว่ายตายเกิดนี่มันลำบาก จะขอตรัสรู้จะขอประพฤติธรรมให้ตรัสรู้และให้ผู้อื่น ตรัสรู้ตามด้วยนะหัวใจของโพธิสัตว์เกิดขึ้นตอนยากลำบาก หลวงปู่ของเราก็เช่นเดียวกันนะ ยากลำบาก ในอาหารการกินก็ ไม่ได้คิดแต่จะให้ตัวเองอิ่มคนเดียว ก็ยังคิดที่จะ ให้ทุกคนได้อิ่มตามก็เหมือนพวกเราที่นั่งอยู่ตรงนี้ก็เป็นลูกหลานหลวงปู่ อยากจะสร้างหอฉันให้เป็นประโยชน์กับทุกๆคนที่มาปฏิบัติธรรมขออนุโมทนาบุญด้วยจ้ะ
สาธุ
นะ แม้แต่คุณยายของเรานี่เน้นมากเลย นะ สร้างวัดพระธรรมกายเนี่ย นะงานก่อสร้างอย่างอื่น ก็ ให้คนอื่นทำแต่ถ้างานหอฉันนี่ ยายคุมเอง นะยายคุมเอง ยายบอกว่าเอาตัวอย่างมาจากหลวงปู่ที่ท่านสร้างหอฉัน การสร้างหอฉันไม่ใช่ เรื่องง่าย ขนาดคุณยายทองสุขที่เป็นอาจารย์ของคุณยายเนี่ย ท่านจะสร้างหอฉันนะ ท่านเก่งนะคุณยายทองสุขเทศเก่ง เล่าธรรมะเก่ง มหาปรริญญายังเล่าธรรมะสู้คุณยายทองสุขไม่ได้เลย แต่คุณยายทองสุขก็ยังสร้างหอฉันไม่ได้ นะแต่คุณยายของเราทำได้ หลวงพ่อธรรมะอยากบูชาธรรมคุณยายก็เลย ตั้งชื่อ นะหอฉันที่วัดพระธรรมกายว่าหอฉัน คุณยายอาจารย์มหารัตนอุบาสิกาอาจารย์ขนนกยูงนั่นเอง นะ พวกเราก็ เดินดำเนินตามรอยของ ครูบาอาจารย์นะ ท่านใจใหญ่ นะคุณยาย ใจใหญ่ นะตัวเล็กๆใจใหญ่ ใหญ่ขนาดไหน แค่คำว่ามาร้อยยายก็จะเลี้ยงทั้งร้อย มาล้านและยายก็จะเลี้ยงทั้งล้านเนี่ยโอ้
สาธุ
แค่คิดยังไม่กล้าเลยนะ พวกเราเนี่ย แต่ว่าคุณยายของเรากล้า กล้าไม่พอยังทำได้ด้วยนะ กล้าแล้วก็ทำได้ ก็อนุโมทนากับ ทุกๆท่านนะ
สาธุ
อนุโมทนากับทุกๆท่านมีหลายคนมาช่วย หลายๆด้านช่วยแรงช่วย ออกโรงทาน นะแค่ได้ยินข่าวก็เอาโรงทานมา บางท่านก็ ใจจดใจจ่ออยากมา บางท่านตั้งใจมา เมื่อวานก็มีนะนี่พี่ต้นนะพี่ต้นกับ อะไร พี่จูน <laughs> มาตั้งแต่เมื่อวาน คนนี้คุณ บอกว่าคุณยายไปตามมาให้ มาสร้างหอฉันนะ ฝันถึงคุณยาย ให้มาสร้างหอฉันช่วย ศูนย์ปฏิบัติธรรมเพชรบูรณ์ตั้งใจมาตั้งแต่เมื่อวาน นะ มีสายบุญ กับคุณยายตั้งใจมาเอาบุญนี้ อย่างเต็มที่เลย นะ ก็มี หลายท่านนะ คุณป้าบุญศรีนะผู้ช่วยศาสตราจารย์ด็อกเตอร์บุญศรีนะ ท่านนี้โอ้เป็นอาจารย์ของอาจารย์อีกทีหนึ่ง <laughs> เป็นผู้ทรงคุณวุฒินะ เป็นผู้ เก่งแล้วก็ น่ารักเป็นกันเองนะ มีอะไรก็คิดถึงแต่ หลวงพี่อุเทนนี่แหละ <laughs> โอ้ เดี๋ยวก็บอกให้ไปเอานู่นเอานี่ที่บ้านนะ อยาก อันนี้ใช้ไหมอันนี้ใช้ไหมนะ ให้มาตลอดเลยนะ นิมนต์ ไปทำบุญตลอดเลยนะ ป้าบุญศรีนะ แล้วก็ทุกๆท่านนะพี่เดือนนี้ก็ประธานใหญ่ในวันนี้ ทั้งทำเองด้วย แล้วก็เป็นประธาน แทน หลายๆท่านด้วยนะทั้งทำเองและชวนผู้อื่น มาทำด้วย นะ คนนี้จะได้บุญใหญ่ ได้ทั้ง ทรัพย์ได้ทั้งโภคทรัพย์และได้ทั้งบริวาร นะ แล้วก็พิเศษวันนี้ แยกร่างได้นะ แยกร่างได้ <laughs> ปกติมาคนเดียววันนี้มาสองร่างนะ เดือนก็ต้อง คู่กับดาวนะ <laughs> มาเป็นพี่น้องนะฝาแฝดกันสร้างบุญสร้างบารมี ร่วมกันแล้วก็ คณะชาวจังหวัด เพชรบูรณ์นะ โยมแม่ปลัดนฤมล มาเป็นประธานกฐินในปีนี้ปีนี้ก็ มาร่วมสร้างหอฉันด้วยกัน นะเติมเต็มไปเรื่อยๆนะไม่ได้เสร็จในครั้งเดียวต้องเติม เข้าไปเรื่อยๆแล้วก็ คุณน้า <laughs> คุณน้าคุณกัญญานะ น้าตุ๊ก นี่ ป่วยนะ ป่วยไม่สบายเพิ่งจะหายนะ บอกว่าป่วยนี่ไม่ต้องตกใจนะเพราะว่าหายแล้ว เพิ่งจะหาย มาเอาบุญนะ หายเพื่องานนี้เลยนะ ถ้าไม่มีงานนี้อาจจะ หายยากอยู่นะ เพราะว่าสุขภาพไม่ค่อยดีนะ ต้องทนุถนอมดูแล เป็นพิเศษแล้วก็ โรงทานต่างๆของวัดโนนสวรรค์ก็ดีนะ แม่ตุ๊กตาแม่หลอ ที่บ้านน้ำร้อนก็ดี ของป้าแป๊ดจากเพชรละครก็ดีญาติโยมทางลมเก่าเขาค้อ ก็มาออกบุญออกโรงทานกัน ก็ปลื้มใจนะทุกท่าน ให้ความ เอาใจใส่ให้ความสำคัญ ในการสร้างหอฉัน เห็นงานวันนี้แล้วก็คิดว่า หอฉันของเราก็จะสำเร็จได้โดยเร็วไว นะเห็นความตั้งใจของทุกๆคนคิดว่า งานของเราก็คงจะ ไปได้ อย่างต่อเนื่องนะก็คงจะ ได้สร้างกันไปอย่างต่อเนื่อง นี่พี่ต้นกับพี่จูนป้าบุญศรีนี่ ภาวนาไว้แล้วว่า จะร่วมบุญในทุกๆขั้นตอนในการก่อสร้างจ้ะ นะ
สาธุ
พวกเราก็เช่นเดียวกันเนาะ มีเทคานเราก็ร่วม มีฐานรากเราร่วมฐานรากมีเทคานเราก็ร่วมเทคาน ทำไปเรื่อยๆนะ ทำไปเรื่อยๆตั้งแต่ ต้นไปจนจบนั่นแหละ นะก็จะได้บุญตรงนี้ เพราะว่าหอฉันนั้น นะเรียกว่า เป็น อู่ข้าวอู่น้ำนะ ผู้ ที่สร้างหอฉันเนี่ยเหมือนเราได้ ตักบาตรทุกวันนั่นแหละเหมือนเราใส่บาตรทุกวัน นะเราไม่รู้หรอกว่า ใครจะมาฉันบ้าง บางทีนะ ตักบาตรกับ พระปัจเจกพุทธเจ้า แค่ทัพพีเดียวเนี่ย อานิสงส์มหาศาลนะ แต่ถ้าเราสร้างหอฉันเนี่ย พระเนี่ยเวียนกันมาฉัน เป็นร้อยเป็นพันรูปเราได้บุญ ทั้งนั้นเลยนะเราก็ไม่รู้หรอกว่าพระแต่ละรูปบางรูป ก็ตั้งใจประพฤติปฏิบัติบางรูปก็อาจจะ ธุดงค์มาก็ได้ นะ บางรูปก็อาจจะเป็นพระที่มีคุณธรรมคุณวิเศษเนี่ย เราได้บุญตรงนั้น นะทั้งในปัจจุบันทั้งในอนาคตและตราบใดที่หอฉันของเรา ยังคงอยู่นะเป็นถาวรวัตถุคู่พุทธศาสนานั้น แม้นที่สุดแม้นเราละโลกไปแล้ว หอฉันยังอยู่ก็ยังตามส่งผล ให้เรานะในสัมปรายภพด้วย นะบุญนี้เป็นบุญที่สำคัญ นะทุกท่าน ลำดับต่อไปให้เรา ตั้งใจกรวดน้ำอุทิศบุญกุศล นะ หลับตาทำสมาธิกัน นึกถึงบุญ นะนึกถึงบุญ ที่เราได้ตั้งใจมาทำไว้ นึกถึงหมู่ญาติของเราทั้งหลาย ที่จะอุทิศให้ ที่มีมากมาย ที่ละโลกไปแล้วปู่ย่าตายายบรรพชนบุคคลอันเป็นที่รัก รวมถึงสรรพสัตว์ทั้งหลาย นึกถึงเขาทั้งหลายเหล่านั้น รวมไปถึงคู่กรรมคู่เวร นะที่ได้ มีความโกรธความแค้นกันมาก็ให้เป็นอโหสิกรรม ซึ่งกันและกันนะ ศูนย์กลางกายฐานที่7ก็จะย้อนขึ้นมา2นิ้วมือ ตรงนั้นคือแหล่งรวมของบุญกุศล เป็นบุญที่จะเชื่อมสายกับพระนิพพาน ตรงนี้เป็นปากทาง พระนิพพานเป็นปลายทาง เป็นทางเชื่อมไปสู่แหล่งแห่งบุญ แหล่งแห่งบุญก็หมายถึงแหล่งแห่งสมบัติ ทั้งรูปสมบัติ ทรัพย์สมบัติ คุณสมบัติ วันนี้เราทั้งหลายได้ปรารภเหตุ ในการทำทาน คือการเชื่อมสายบุญสายสมบัติกับพระนิพพาน ใจของเรายิ่งนิ่ง ยิ่งหยุดยิ่งใส บุญของเรายิ่งได้มาก อุปสรรคต่างๆนานาในชีวิต เรื่องร้อนอกร้อนใจ สิ่งที่เป็นภัยเป็นพานต่างๆ ก็จะไม่อาจทำอันตรายแก่เราได้ ผู้ที่มีหน้าที่การงานที่เจริญรุ่งเรือง ก็เจริญรุ่งเรืองยิ่งขึ้นไป ผู้ที่เจ็บป่วยก็จะหาย ผู้ที่แข็งแรงก็จะแข็งแรงยิ่งขึ้นไป ด้วยอานุภาพแห่งบุญกุศล ที่เราได้ตั้งใจปฏิบัติธรรมเจริญสมาธิภาวนาในครั้งนี้ ปัจจัยแต่ละบาทแต่ละสตางค์ที่เราได้สละกำลังแรงกายแรงใจ ประกอบสัมมาชีพ เพื่อให้ได้มาซึ่งโภคทรัพย์ เพื่อใช้จ่ายในการเลี้ยงดูตนเอง ในการเลี้ยงดูบุพการี ในการเลี้ยงดูลูกหลาน ส่วนหนึ่งเราก็ได้แบ่งมาทำบุญในพระพุทธศาสนา เก็บออมไว้ใช้ในภพชาติเบื้องหน้า ส่วนหนึ่งก็ใช้ชาตินี้ ส่วนหนึ่งก็ใช้ชาติหน้า แต่กว่าจะได้มา แต่ละบาทแต่ละสตางค์นั้น ได้มาด้วยความยากลำบาก เพราะฉะนั้นทำอย่างไรให้ได้บุญมาก เราก็ทำอย่างนั้น ทำใจให้ใสๆ ให้หยุด ให้นิ่ง ให้ดิ่งไปในกลางท้อง กลางศูนย์กลางกายฐานที่7ของเรา เราได้ร่วมกันสร้างหอฉัน ได้เริ่มมาตั้งแต่ต้น ตั้งแต่แรก ที่เราทั้งหลายได้เทฐานราก วันนี้เราก็เทคาน เป็นปฐมฤกษ์ สำหรับผู้มีบุญ คานหรือฐานราก คือสิ่งรองรับ รองรับทุกๆอย่าง คุณงามความดี รองรับบุญกุศล ผู้ที่มาที่ศูนย์ปฏิบัติธรรม ก็ล้วนมีความตั้งใจที่จะมาประพฤติปฏิบัติธรรม ตั้งใจรักษาศีล ตั้งใจมาบำเพ็ญทาน ตั้งใจมาเจริญสมาธิภาวนา เราได้สร้างฐานรองรับบุญกุศลตรงนี้ ก็จะมีส่วนในบุญกับทุกๆคน